สวัสดีค่ะทุกท่าน ฝ่ายการศึกษาได้ดำเนินงานตามแผนการดำเนินงาน โดยมีบุคลากรปฏิบัติงานทั้งสิ้น 14 คน จึงขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ งานส่งเสริมการเรียนรู้ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ การให้บริการต้อนรับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการให้บริการความรู้แผนจำนวนผู้ใช้บริการประจำเดือนพฤศจิกายนจำนวน 15,000 คน ผลที่ได้คือ 2,896 คน แผนรายได้จำนวน 750,000 บาท ผลที่ได้คือ 144,800 บาท แผนจำนวนผู้ใช้บริการประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 130,000 คน ผลที่ได้คือ 4,769 คน แผนรายได้จำนวน 6,500,000 บาท ผลที่ได้คือ 238,450 บาท ภาพการดำเนินงานโครงการให้บริการความรู้ ต่อมาได้ร่วมจัดกิจกรรมวันลอยกระทงณส่วนแสดงลิงชิมแปนซี และฝ่ายการศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมครบรอบ 10 ปีหอดูดาวภูมิภาคนครราชสีมาณหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี งานสื่อการเรียนรู้ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ประเภทต่างๆ ได้แก่ออกแบบจัดทำและติดตั้งป้ายข้อมูลสัตว์หน้าส่วนแสดง ต่อมาจัดทำ artwork ป้ายนิทรรศการเคลื่อนที่ ออกแบบนิทรรศการ 4 step ได้จัดทำโครงป้ายข้อมูลป้ายเกร็ดความรู้ส่วนแสดงงูอนาคอนดา ต่อมาได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดสดในหัวข้ออนาคอนดายักษ์ใหญ่แห่งลุ่มน้ำอเมซอน และจัดกิจกรรมถ่ายทอดสดในหัวข้อ ตัวกินมดที่ไม่ได้กินแค่มด World Anteater Day การเผยแพร่ข้อมูลเรื่องราวของสัตว์ป่าผ่านช่องทางออนไลน์ทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok และปรับปรุงแก้ไขห้องนิทรรศการ อาคารนกกระเรียนโลก นอกจากนี้ได้สนับสนุนออกแบบโปสเตอร์โครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า จัดทำป้ายแนะนำและป้ายข้อมูลฮิปโปโปเตมัส แคระพร้อมติดตั้งบริเวณโลกใต้น้ำ สนับสนุนจัดทำป้ายข้อมูลสัตว์มินิซู ได้สนับสนุนออกแบบจัดทำนิทรรศการ และติดตั้งในงานนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่ 8 งานวิชาการขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ได้จัดกิจกรรมวันสำคัญด้านธรรมชาติสัตว์ป่าสิ่งแวดล้อม และวันสำคัญของไทย วันลอยกระทง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนันทนาการภายในห้องสมุดมีชีวิต ได้ดูแลทำความสะอาดห้องสมุดมีชีวิต และลานกระเรียนโลก สนับสนุนให้การต้อนรับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการให้บริการความรู้ และร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดประชุมวิชาการ และนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่ 8 งานบริหารงานทั่วไปปฏิบัติงานดังนี้ รับเอกสารจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 154 เรื่อง ส่งเอกสารเข้าระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 63 เรื่อง แจ้งเวียนเอกสารและจัดเก็บเข้าแฟ้มให้เรียบร้อยพร้อมทั้งค้นหาเอกสารจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ตามที่ร้องขอ ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานที่เกี่ยวกับตัวชี้วัดต่างๆ ของเดือนพฤศจิกายน 2567 จัดทำแผนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดต่างๆ ของเดือนธันวาคม 2567 และสนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมจากส่วนงานที่ร้องขอ การดำเนินงานอื่น ๆ มีดังนี้ ค่ะโดยภาพรวมฝ่ายการศึกษา ได้มีการดำเนินการจัดประชุมประจำเดือนเพื่อติดตามผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ไข จากนั้นวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมรับฟังถ่ายทอดนโยบาย เพื่อสร้างการรับรู้สู่แนวทาง และวิธีปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 จากผู้บริหารสวนสัตว์นครราชสีมา ต่อมาวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมพิธีเปิด และร่วมจัดงานมหกรรมวิชาการ IMUTI Expo 2024 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมา และวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมรับฟังถ่ายทอดนโยบาย เพื่อสร้างการรับรู้สู่แนวทาง และวิธีปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 จากผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ต่อมาคือแผนการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2567 มีดังนี้ค่ะ ฝ่ายการศึกษาขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ